ค่ะกลับมาพบกับคุณครูเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ ในช่วง กิจกรรมสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเราไปดูค่ะว่ากิจกรรมสร้างสรรค์ของครูเปรี้ยวเนี่ยครูเปรี้ยวจะให้เด็กๆทำอะไรนะคะ แต่ก่อนอื่นนั้น เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ของครูเปรี้ยวในวันนี้นะคะ ก็จะมีใบงานศิลปะนะคะ แล้วก็มีสี มีกระดาษรูปวงกลมนะคะ แล้วก็มีกาวค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เด็กๆต้องเตรียม ใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ แล้วก็เปิดดูนะคะ เปิดไปพร้อมๆกับครูเปรี้ยวเลยว่าวันนี้ทำถึงหน้าไหนแล้วนะคะ เอ๊ะถึงหน้าไหนแล้วนะ นี่เลยค่ะ หน้านี้เลยเด็กๆคะเป็นรูปภาพอะไรเอ่ย เป็นรูปภาพปลาใช่ไหมคะ วันนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยนำสีนี้เลยค่ะ สีไม้นะคะ หรือว่าเด็กๆบางคนไม่ชอบระบายสีไม้ อยากระบายสีอื่นก็ได้นะคะ ถ้ามีนะคะนำสีมาระบายเลยค่ะ ให้เต็มเลยระบายสีให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วหลังจากที่เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เราเด็กๆก็ต้องนี่เลยค่ะนำ กระดาษที่เป็นรูปวงกลมนะคะหรือที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ มาพับครึ่งแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ พับครึ่งเสร็จแล้วนำมาทากาว แล้วก็ติดให้เป็นครีบของปลานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าถ้าเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมจะดูหรือยังว่าถ้าเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไง ครูเปรี้ยวมีให้ดูนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ นี่ปลาของครูเปรี้ยวเอง เห็นไหมคะครูเปรี้ยวใช้สีไม้ค่ะ ระบายสีหมดเลย เสร็จแล้วพอครูเปรี้ยวระบายสีเสร็จแล้วครูเปรี้ยวทำยังไงต่อ นำกระดาษสีที่เป็นรูปวงกลมค่ะ แล้วมาพับครึ่ง ทากาว แล้วก็ติดให้เป็นครีบของเจ้าปลานั่นเอง เจ้าปลาจะได้ว่ายน้ำไปมาได้นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ของครูเปรี้ยววันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แต่เด็กๆต้องคอยติดตามต่อนะคะว่า ครั้งหน้าครูเปรี้ยวจะนำกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำอีกนะคะสำหรับวันนี้ครูเปรี้ยวขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย